กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Bully กันใน part ที่ 2 แล้วนะครับผมต้องขอโทษด้วยที่หายไปนานนะผมพอดี ผมเนี่ยค่อนข้างอยู่ในช่วงหมดไฟนะผมแล้วก็กำลังหาอะไรทำเพื่อเป็นการเติมไฟในการทำงานนะครับผมแต่ตอนนี้ผมเพียบพร้อมแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาทำภารกิจกันเลยดีกว่า ภารกิจชื่อว่า Slingshot นะครับผมหรือว่าหนังสติ๊กนั่นเองนะ มันเป็น แผนที่ดีใช่ไหม
So that's a good idea, right?
ล่ะเออโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะทำเองอ่ะ
Okay, all right, sure. I'll do it.
โอเค เฮ้ยพวกเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Hey man, what's going on?
ก็ไม่มีอะไรนี่
Not much. I was just telling Petey here about my idea to take over the school.
ฉันกำลังบอกพี ดี้เกี่ยวกับแผน ของ ฉันที่จะยึดโรงเรียน นี้ฉันหมายถึง
I mean, my plan for us to take over the school.
แผนของพวก เราที่จะยึดโรงเรียนนี้
What plan?
แผนอะไร
Don't worry, Jimmy.
ไม่ต้องห่วงจิมมี่
It's just a little something I came up with.
มันเป็นอะไร ที่ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่หรอก
It's sink or swim, my friend.
มัน คือการจมน้ำหรือ ว่ายน้ำนะเพื่อน
And if you're good at swimming,
แล้วถ้านายว่ายน้ำ เก่งแล้วก็
you gotta let the losers drown.
นายก็จะทำให้ผู้แพ้เนี่ย จมน้ำได้
Why don't you guys leave the thinking up to me?
ทำไมนายไม่คิดเหมือนฉันนะ
What?
อะไร
What?
อะไร
What
อะไรอะไรเหรอ
the?
นี่ถามอย่างอื่นไม่
Can't you say anything else?
เป็นแล้วหรือไงวะ
<laughs> You know what, Petey?
รู้ไหม พีดี้นายน่ะ
You were right.
พูดถูก จิมมี่มัน โคตรโง่เลย
Jimmy is pretty dumb. What'd you say about me?
นี่ แกพูดว่าอะไรนะ อ๋อไม่
Oh, nothing. No.
ไม่มีอะไร มันก็แค่
All I said was that you had to be pretty dumb to get expelled from so many schools, that's all.
แบบว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ โง่มากที่นายน่ะ โดนไล่ออกอะไรแบบนั้นน่ะแค่นั้นเอง ใจเย็นน่ะเจมส์
Relax, James. All he said was that you must be dumb.
ที่เขา พูดก็คือนายน่ะอาจจะโง่หรือบางทีนายอาจจะแค่
Or maybe you're all
เหลวแหลกเพราะว่าพ่อแม่นายไม่รักอะไรอย่าง เงี้ย
What'd you say about me, dork?
นี่แกพูดว่าอะไรนะไอ้เตี้ยเอ้ยไม่เอานะใจเย็นไม
Come on, dude. Chill. No. Gary's taking everything out of context, man.
่ แกรี่เนี่ยแต่งเรื่องเองขึ้นมา ทั้งหมดเลย
Whoa, whoa, whoa.
เฮ้ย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 
Don't lie, Petey.
อย่าโกหกพี่ดี้อย่าโกหกเด็ดขาดเลย
Don't you lie.
นายรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนโกหกไม่
Because you know what happens to liars? No, I'm not lying.
ฉันไม่ได้ โกหกนะพวกเราจะเตะมันที่ใครยังไงล่ะ
Kick them in the balls!
ไม่นะพี่ดี้ โอ้
Come on, Jimmy, let's go see how good you are with this new slingshot I heard you had.
ไปกันเถอะจิ มมี่ไหน ดูซิว่านายเนี่ยจะ ใช้หนัง กระติกได้ดีหรือ เปล่าไม่ต้องห่วงนะเพื่อน
Don't worry, friend. Nothing escapes my notice.
ฉันน่ะรู้ทุกอย่าง เลยฉันได้ยินทุกอย่าง
I hear everything. You and me,
นายกับ ฉัน
we can do things.
เราทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ โอ้ยพี่ดี้เอ้ย แกรี่นี่มันก็ชอบแกล้งพีดี้เป็นเรื่องปกติแล้ว
Jimmy, this way!
เนาะ ให้ตายเถอะ โอเคมา ภารกิจก็คือให้เราไปทำอะไรนะผมลืมไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นนาน เราจะต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งไอ้แกรี่เดี๋ยวมันก็ต้องนำเราไปนะครับผมไปรู้มาว่าถ้าเรากด X รัวๆเราจะวิ่งเร็วขึ้นเว้ยนี่วิ่งแซงวิ่งแซงวิ่งแซงไม่ไงแกรี่ไอ้กากนี่วิ่งแซงแล้ว เอ้ยมีคนตีกันมีคนตีกันเฮ้ย เดี๋ยว อันธพาลเหรออันธพาลแกล้งเด็กเนิร์ดอุ้ยมันต่อยเด็กเนิร์ดคว่ำเลย อย่าหนีนะเว้ยอุ้ยเอา
See if you can knock a
<laughs> เข้าภารกิจเฉย โอเค
I want to see your long-range skill.
ภารกิจก็คือให้เรายิงกระจกยิงกระจกยิงกระจกไอ้
Come on,
นี่แน่
football field.
โอเคเราต้องไปที่ football field ไปที่สนามฟุตบอลทำไมวะ สนามฟุตบอลอยู่หลังโรงเรียนนะครับไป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 วิ่งแซงวิ่งแซงวิ่งแซงแกรี่วิ่งแซงแกรี่ไปแล้ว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  สนามฟุตบอลสนามฟุตบอล ข้างหลังตรงนู้นหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดเฮ้ยนี่มัน <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่มันเขตของพวกเอ้ยเขตของพวกนักกีฬานี่หว่าไม่เอา อย่าทื่อผม เดี๋ยวโอ้โหโดนเตะคว่ำโอ้โหแม่งใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 ผมแค่มาทำภารกิจ แล้วมันบอกว่าให้เราขึ้นไป ปีนขึ้นไป บนต้นไม้ครับเดี๋ยวก่อนเฉยเมื่อกี้ยังไม่ทันได้อ่านอะไรเลยแม่งมาเตะกูล้มเฉย โคตรงงให้ตายเถอะโอ้โหปีนอย่างกะลิง โอเคมา กด Y เพื่อนั่งบนกิ่งไม้โอเค อ๋อนี่ให้เรายิงวะเนี่ยโอ้โห โคตรอันตรายเราต้อง โอ้โหยิง เอาโค้ชแม่งด่าโค้ชแม่งด่าบอกว่าใครสั่งให้มึงหยุดฮะ นี่มาแกล้งพวกนักกีฬาแล้วพวก นักกีฬามันก็ไม่รู้ด้วยเหรอว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ ตาเซอร์อะไรโอ้ยโดนไข่ โอ้ my god เอาเดี๋ยวผมอยากยิงไข่ไม่ได้อะมุมไม่มียิงจานได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวไม่ยิงดีกว่าเดี๋ยว fail เดี๋ยว fail ยิงไข่ยิงไข่ยิงไข่เอื้อโคตรแม่น ยิงจากหน้าเอื้อโอ้โดนไข่ โอ้เรียบร้อยครับ โอเค ภารกิจผ่านแล้วฮะ ลงไปได้
I'm done.
ฮึบโอเคโอ้โหเราก็ไม่มีใครช่วยมันด้วยนะเดี๋ยวเดินเก็บหนังกระติกก่อนผมไม่เกี่ยวเฮ้ยไม่ผู้เห็นในการนี่หว่าไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยวกันไปแล้ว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 มายุ่งมายุ่งมายุ่งเดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่านะครับภารกิจต่อไปภารกิจต่อไป ภารกิจต่อไปอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยอยู่ทางขวานี่ ทางขวาทางขวา เอาเดี๋ยวอันนี้มันมืดแล้วนี่หว่าอันนี้มันมืดแล้วครับเดี๋ยวผมจะต้อง ไปเข้าหอนอนก่อนนะครับเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ผมจำได้ว่ามันโดดได้จุ๊บนี่เป็นไงมาแล้วฮ่าฮ่า เข้าหอนอนดีกว่ามันมืดแล้วไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำภารกิจนะครับภารกิจก็สำคัญแต่ว่าสุขภาพสำคัญกว่านะครับเด็กๆจำไว้นะครับผม โอเค เอาละตื่นเช้า ไปทำภารกิจอันนี้อะไรอะ A little help ไหนดูซิ การช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับ
Go on, Petey.
ไปดิพี่ตี้
Go cry to the teacher.
ไปฟ้องครูเลยไป
Tell them I was nasty to you.
บอกว่าฉัน แกล้งนายน่ะ
Shut up, Gary. You're such a jerk, man.
หุบปากนะ แกรี่แกทำตัวน่าเบื่อกันไปแล้วนะโอ้งั้นเหรอพี่ตี้โอ้ฉันเจ็บเหลือเกินตอนนี้ฉันอารมณ์เสียมากจริงๆ
Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting. I'm really upset. Actually,
แล้ว
I think I'm gonna go cry.
ฉันอยากจะไปร้องไห้เลยว่ะ และฉันจะเป็นเหมือนนาย
That'd be just like
ร้องไห้เหมือนกับเด็กผู้หญิงไงล่ะ
cry, little girl. Oh, look out.
โอ้ดูนั่นสิ จิมมี่มาแล้ว
Here comes Jimmy. Just knock it off, Gary.
พ่อเถอะนะแก รี่แกนี่ล้ำเส้นกันไปแล้วนะ
You're out of line. Oh, I'm sorry.
เฮ้ยขอโทษ นะ
I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm.
นี่ฉันไม่รู้มา ก่อนเลยว่าเราอยู่ในหอหญิง
Silly me.
ให้ตายเถอะ หุบปากเถอะนะ
Shut up, man.
นายน่าเบื่อกันไปแล้วน่าเบื่อ
You're boring. Boring? I'm
ฉัน
boring.
น่าเบื่อ นี่แกพูดไม่ดูตัวเองเลยนะเพื่อน
You're none too interesting yourself, friend.
อ้าวอ้าวอ้าวยังไง
Look,
ฟังนะ
I'm sorry,
ฉันขอโทษทั้งคู่เลย
both of you. I apologize, okay?
ฉันยอมรับผิดแล้วโอเค ไหม
I just get a little overexcited.
ฉันแค่ตื่นเต้นเกินไปหน่อยให้อภัยฉันนะ
Forgive me. Forget it.
เออช่างแม่งเถอะ
It's cool.
ยังไงก็เถอะ
Anyway,
ฉันเนี่ยมีความ
I got a good idea for some fun.
คิดที่อยากจะไปเล่นสนุกอะไรบาง อย่าง อะนะทำไมเราไม่ไปแกล้งใครสักคน
Let's go out and torment someone really helpless and unimportant.
ที่ไม่มีใครช่วยเหลือล่ะฮะ
That homeless guy.
ไอคนไร้บ้านคนนั้นน่ะ
<gasps> Come on.
<laughs> มาเร็ว เอาไปดมหัวกันทำอะไรอีกวะเนี่ย
You coming, little Petey?
นายจะมาด้วยกันไหมพี่ ดิ
Come on, I'm sorry.
ไม่เอานะ ฉันขอโทษจะ
I'll give you a kiss if that's what you want.
ให้ฉันจูบก้นนายก็ได้นะ
Shut up.
โอ้โหปากเถอะนะแกลี่
Then come on.
<laughs> ไอ้สองตัวนี้นี่มันกัดกันตลอดเลยเว้ย แต่ว่ามันก็คือกลุ่มเพื่อนที่เรามีในโรงเรียนนี้นะ
This is gonna be fun.
โอเค ต
Old homeless guy is fun?
อนนี้ เหมือนแกลี่มันจะมีแผนรวมหัวกันไป
Be great
แกล้งคนไร้บ้านเหรอ เห็นมันพูดถึง homeless guy อะไรสักอย่างครับ
Tell me about this guy.
เดี๋ยวไปดูแล้วกันครับว่ามันคืออะไรนะครับผม โอเคไปวิ่ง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 เฮ้ยพวกมึงอ่ะวิ่งเร็วๆดี พีทแกลี่ให้มันว่องใน ให้ว่องให้ไวหน่อยนะ ตรงนี้เหรอ ร้านเด็กช่างเหรอ โอ๊ย เดี๋ยวไม่น่าใช่ ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง ใช่ปะตามถูกต้องครับ ตาม map ไปฮะ ตาม map ไป อุ๊ย นี่ไง เข้ามาแล้ว นี่เหรอที่อยู่ของคนไร้บ้าน ไอ้แก่นั่นมัน
Where is this dirty old perv?
หายไปไหนแล้ววะเนี่ย
You know,
รู้ไหมแก ลี่นาย
you're not very nice, Gary.
ไม่มีมารยาท เอาซะเลยนะ
And you're a loser, Petey.
แล้วนายก็เป็นไอ้ขี้แพ้พีตี้
One of life's unfortunate.
ช่างโชคร้ายเหลือเกินออกไปจากที่นี่นะเว้ยพวกเด็กเวร
Whoa! <laughs> So I guess the rumors are true, Jimmy.
ฉันว่าข่าว ลือเป็นจริง นะเนี่ยจิมมี่
Your dad does live on campus.
พ่อนายเนี่ยอยู่ที่นี่ด้วยวะอ้ออยู่เวรนี่เล่นพ่อกูเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอมึง
You jerk! Ow!
ปล่อยให้ไอ้แก่มันอยู่อย่างนี้ไปนั่นแหละ
Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here.
ไปแล้วไปจากที่นี่แล้ว
Just get out of here, kid.
หนีไปซะไอ้ หนูแล้วทำไม ฉันต้องหนีด้วย
Why should I? Because otherwise I'll kill you.
เพราะว่า ฉันจะฆ่าแกยังไงเล่านี่ลุงมีปัญหาอะไรเนี่ย
What's your problem?
<laughs> That's a long story.
อ๋อมันมีเรื่องมันยาวเนี่ย นี่นายมีเหล้าหรือเปล่า
You got any liquor? No.
I'm 15.
ไม่ ผม 15เองนะ
Well, what about drugs?
แล้วยาล่ะ
No.
ไม่
Then why shouldn't I kill you?
แล้วทำไมฉันถึงไม่ฆ่านายล่ะฮะถ้างั้นก็ฆ่าผมเลยสิ
All right then, tough guy, kill me. <laughs> You know what, kid?
<laughs> รู้ไหมหนู
I like your style.
ฉันชอบสไตล์นายว่ะ
You've got guts.
นายนี่เจ๋งมาก
When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you.
ตอนที่ฉันอยู่ในเกาหลีกำลังดู เพื่อนของฉันตายจากการโดนยิง ฉันน่าจะใช้คนแบบ นาย
Yeah?
งั้นเหรอ ขอบคุณนะ
Thanks.
But I bet you can't fight.
แต่ฉันว่านายสู้ไม่ได้หรอก
You do me a favor,
นายทำอะไรให้ฉันอย่างสิ และฉันจะสอนนายในการต่อสู้
and I'll show you some real moves.
การต่อสู้แบบคลาสสิกหรือแม้แต่การ
Classified moves. Real special army stuff.
ต่อสู้แบบพิเศษยังไงล่ะเจ๋งไปเลย
Cool. Just get me a part for my radio, and I'll show you what the army taught me.
แค่ หาเศษ วิทยุ มาให้ฉันนะและฉันจะสอนนาย
What, like how to get shot by your own side?
อะไรอ่ะ เช่นการยิงพวกเดียวกันงี้เหรอเออ
Exactly.
นั่นแหละ โอ้เดี๋ยวนะ ไอ้ลุงแม่งเป็นทหารมาก่อนเว้ย แล้วทีนี้มันให้ quest เราไปหาไอ้ที่เขาเรียกว่า เศษวิทยุของลุงแก ถ้าเราหามาให้ลุงแกได้ ลุงแกจะสอนวิธีการต่อสู้ที่ถูกต้องให้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหา วิทยุกันดีกว่าครับ เฮ้ยเด็กช่างลงไป อย่าพึ่ง ผมไม่อยากมีเรื่องครับพี่ ไม่อยากมีเรื่องครับพี่ อันนี้คืออะไร ปีนบันได เราต้องไปหาเศษวิทยุครับผม แล้วกูจะปีนบันไดขึ้นไปทำไมวะ เอ้า <laughs> เดี๋ยวนะ เศษวิทยุมันมาทำหาอะไรอยู่บนหลังคา ให้ตายเถอะ ลงไป ปึ๊บ เรียบร้อย เอาละ เอาไปให้ไอ้ลุงแกนะผม ลุงแกเป็นทหารเก่าเว้ย แล้วทีนี้ลุงแกจะสอนเราต่อสู้ถ้าเราเอาวิทยุไปให้แกนะครับ เค เราจะได้เก่งขึ้นนะฮะ ลุงครับ เอามาให้แล้ว นี่ เศษวิทยุที่ลุงต้องการ
Thanks, kid.
ขอบคุณมากไอ้หนู
One of the good ones.
โอ้ นี่เป็นเรื่องที่ดีไปเลยนะเนี่ยนะ โอเค
I learned this one from this crazy guy I served with.
โอเค ฉันเรียนรู้สิ่งนี้มาจากไอ้คนบ้าที่ฉันไปต่อสู้ด้วย <laughs> เดี๋ยวอะไรนะ <laughs> ลุงไปต่อยกับใครนะ คนบ้า เงี้ย อ๋อ กด X ค้างเพื่อ uppercut ครับผม อ๋อ โอเคครับ
Transistor when you come back.
อย่าลืมเก็บวิทยุไม้ชั้นด้วยนะ เวลาแกกลับมาน่ะ โอเคครับลุง ได้เลย
Simple.
ง่ายมาก เนี่ย นี่ครับ กด X ค้างมันจะมีแบบท่า uppercut นะ โอเค โอเค อุ้ย เสียงกระดิ่ง เวลาเรียนแล้วนี่หว่า เดี๋ยวทุกคนวิ่งไปเรียน <laughs> ทุกคนต่างวิ่งไปเรียน เข้าสายแล้ว ไม่นะ เดี๋ยวก่อน ขอไปเรียนก่อน ขอไปเรียนก่อน เรียนวิชาอะไร ขอถามได้ไหม วิชา อะไรครับเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว มันเหมือนอะไรวะเนี่ย มันเหมือนเป็นป้ายหาเสียงอะ vote for อะไรสักอย่างครับ แล้วก็ถูกขีดทับว่าเนิร์ด <laughs> โอ้ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ ผมชอบดิ วิชาอะไรอะศิลปะ ว้าว
Ladies and gentlemen, I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of art.
เอาล่ะ ตอนนี้เราไม่ได้มา เรียนกับ คุณฟิลิปนะครับผม คุณนายฟิลิปนะ เอาล่ะ ไหนดูซิมันเล่นยังไง ขออ่านสักครู่นะ blah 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 โอเค เอาเป็นว่าเขาบอกว่าให้เรานั้นพยายามอย่าโดน object ต่างๆที่ลอยไปลอยมานะคะ ไม่ใช่ เดี๋ยวอันนี้ก็ห้ามโดน ใช่ใช่ใช่กรรไกรนี่ห้ามโดน เฮ้ย อุ้ยเราได้ speed เพิ่มแป๊บนึง speed เพิ่มแล้ว speed เพิ่มแล้ว ผมต้อง ค่อยๆวาดไป ค่อยๆวาดไป ค่อยๆเดี๋ยวอู้กีนี้มันโดน อย่างลบ มันโดน อย่างลบ โอเค โอ้ ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย วิชาศิลปะ
You certainly captured my character.
เฮ้ย นี่เจ๋งไปเลยนะเนี่ย ฉันคิดว่าเธอน่าจะมีความสามารถมากๆเลย แน่นอนอยู่แล้วอาจารย์ ผมอะ
You maybe want to go out sometime?
อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ได้ skill มา skill อะไรอะ You earn the ability to exchange exchange อะไรวะ อ๋อจีบสาว
Just for you.
เฮ้ย
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
skill ในการจีบสาว ว้าว เจ๋งไปเลยแล้วก็
I've been waiting for this.
จุบ ได้ด้วยเหรอ ว้าว kiss a girl and you get 25% health bonus
Do you think anyone saw?
โอ้ได้ skill จูบมาแล้วครับผม
Jimmy Hopkins delivers.
โอ้ ถ้าเราจูบมันก็จะไอ้นี่เว้ย เราจะได้เลือดเพิ่มนะครับไหนกัน
Potassium, arbutus, rubidium, CS, cesium,
unlock <laughs> ไหนๆก็ไหนๆละ ขอทำชัวร์ซะหน่อยปึ๊บปึ๊บโอเค
Hi. I like you, Jimmy, but I
โอเค เราได้มาแล้วครับผมเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจานเห็นจานเห็นจานวิ่งไล่กูมาแล้วเดี๋ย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 วจาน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 ปล่อยผมไปจานปล่อยผมไปผมแค่เอาล็อกเกอร์เอาของให้เพื่อนน่ะเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปทำภารกิจแล้วเอ้ยไม่ได้หรอกนะโอเคโอเคภารกิจนี้ทำในห้องสมุดนะครับ ห้องสมุดห้องสมุดทำให้พวกเด็กเนิร์ดเหรอวะเด็กเนิร์ดมันชอบสิงอยู่ในนี้นี่ใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวอันนี้มันดอกไม้ ผมจำได้ว่ามันเก็บดอกไม้ได้นี่ไง เก็บมาเลยเก็บมาเลยเก็บมาเลยเก็บมาเยอะเลยนี่เป็นไงเอาไปให้สาวไปให้สาวนะโอเค ภารกิจชื่อว่า Save Algie ต้องปกป้อง Algie อย่างนั้นเหรออีกลิ่นอะไรวะเนี่ยโอ้นาย คือเด็กใหม่กันเหรอ
You're the new kid, huh?
มี คนพูดถึงนายเต็มไปหมดเลยโอ้งั้นเห
Everyone is talking about you. Oh, are they?
รอแล้วเขาพูดว่าอะไรล่ะฮะไม่มีอะไรก็แบบ
And what are they saying? Nothing.
ว่าแค่
Just that you're friends with that sociopath Gary.
พูดถึงเพื่อนนายที่ เป็น
Socio what?
sociopath นะแกรี่นะ socio อะไร นะ sociopath มันหมาย
Sociopath, it means...
ถึง
Never mind. Forget I said anything.
ช่างมันเถอะ ลืมที่ฉันพูดไปเถอะนะ
I need you to help me.
ฉันอยากให้นาย ช่วยฉันเดี๋ยวนะอยากให้ฉันช่วยเหรอ
Wait, you need me to help you?
ฉันเนี่ยมีหนังสือ ที่จะต้องมาคืนอยู่อะแต่ฉันกลัวที่จะไปล็อกเกอร์ของฉันน่ะ
Library books that need to be returned. I'm too scared to go to my locker. Do I look like a librarian?
นี่หน้าฉันเหมือนบรรดาลักษ์เหรอวะ
No, listen.
ไม่ฟังนะฉันต้องการความช่วยเหลือจริงๆ
I need your help. Pretend we're friends.
ในฐานะเพื่อน ก็ได้เดินกับฉันโอเคไหม
Walk with me, okay?
เดี๋ยวฉันจ่ายให้ 2 เหรียญ
Pay $2.
2 เหรียญเหรอ
$2? You crazy?
นี่บ้าปะเนี่ย เอา 5 เหรียญเว้ย
Make it 5. No.
ไม่
$2?
2 เหรียญนะ
Great.
เยี่ยมเลย 5 เหรียญ
$5. Let's go, buddy.
ไปเร็วเพื่อน <laughs> นี่แค่เดินไปส่งนี้ต้องเก็บถึง2 เหรียญกันเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่2 เหรียญดิเมื่อกี้นี่จิมมี่แม่งต่อไป5 เหรียญ2 เหรียญนี่ตกอยู่ประมาณ60 บาท แต่ 5 เหรียญนี่ 3 1 3 3 5 15 150 บาท โอ้โห <laughs> เราต้องพาเอาเจนอนไออ้วนนี่ชื่อเอาเจนอนนะครับผม ต้องพาไออ้วนนี่ไปส่งที่เอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มึงจะมาหาเรื่องอย่างนั้นเหรอมานี่ดิมานี่ดิ
Push too far. Let's go.
นี่อย่ามาทำนายจ้างกูเขาจ้างกูให้ปกป้องเขาเข้าใจไหมไอ้นี่นี่ ไม่รู้เรื่องเลย มาเร็วเอาเจนอน เอาจี้เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหไอ้สองตัวนั้น <laughs> ไอ้สองตัวนั้นไม่น่าไว้ใจ มันมาขวางทาง มันมาขวางทางอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมันหลบได้ มันหลบได้ยังไงอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมานี่มึงเล่นอะไรฮะ ถุยน้ำลายปลายหน้า ไปเล่นกันที่อื่น เฮ้ย ไปเลยเอาจี้ เออไป
And really stupid.
ผมต้องพาเอาจี้ไปส่งถึงจุดหมายให้ได้ครับไม่งั้นเดี๋ยวภารกิจเฟลนะครับโอเคไป เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเวลาเรียนนี่หว่า ชิบหายแล้วเอาจี้โอ้โห มาช่วงเวลาเรียนพอดีโอเคผมจะต้องพาเอาจี้ไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เอาจี้เฮ้ยจานเดี๋ยวผมไปเข้าเรียนจานใจเย็นใจเย็นนะ <laughs> จานมึงเดินผ่านหน้าผมนี่ใจไม่ดีเดี๋ยวเอ้าผมจะต้องพามันไปส่งห้องน้ำผมเนี่ย
Stop tickling me and I'll
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวแล้วเสียงใครอยู่ในห้องน้ำ What the
I'm sure this year.
ฮะ ปกป้องฉันด้วยนะข้ากำลังเข้าไปเอ้าเดี๋ยวไอ้สองเดี๋ยววะอะ what
Said they went into the bathroom.
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มัน โอเค
So much for the
เดี๋ยวเร็วเอาจี้มันแห่กันมาแล้วเนี่ย แป๊บนึง ผมต้องคอยแอบอาจารย์ด้วยเพราะที่มันเวลาเรียนแล้ว นี่มันเวลาเรียนแล้วเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วกูเยี่ยวด้วยแล้วกัน สุดยอดเลย แย่ แม่ฉันบอกว่าควรจะล้างมือตลอดเวลานะเข้าใจไหมโอเคได้เลยล้างด้วยอะ ล้างไง ล้างไงไม่รู้ช่างมันแล้วกันโอเค มาเร็วมาเร็วมาเร็วภารกิจตรงไหนภารกิจตรงไหน <laughs> เมื่อกี้นี้แม่งมีคนไปจูจีดูดีกันอยู่ในห้องน้ำมีไอ้อ้วนกับไอ้เตี้ยที่ไหนก็ไม่รู้ โอ้ยตายแล้ว นี่ไง เอาล็อกเกอร์นี้ เดี๋ยวนะ ขอบคุณนะจิมมี่นี่เงินของนายฉันจะบอกแม่นะว่าไม่ใช่ทุกคนในบูวอร์ดที่ หยาบคายน่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ เอาจี้นี่ล็อกเกอร์มึงเหรอ กูเพิ่ง ขโมยของจากล็อกเกอร์นี้ไป เมื่อตอนต้น part ให้ตายเถอะโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเข้าเรียนแล้วจานไปเข้าเรียนแล้วผมจะไปเข้าเรียนแล้วผมจะไปเข้าเรียนผมจะไปเข้าเรียน อย่าอย่าอย่า อย่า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  โอ้โหจานแม่งไล่จานวิ่งไล่มาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่อย่าเพิ่งแค้นกันดิขอไปเรียนก่อน โอเค ผมกำลังจะไปเรียนจานไปแล้ว โอ้โห ข้างหน้ามันมีแต่จานแล้วจานก็วิ่งไล่หลังกูมาด้วยเดี๋ยวก่อนเราต้องเรียนที่ไหนอะ เรามาเรียนตรงโซน ลงยิม อันนี้เราน่าจะเรียนวิชาพละแน่เลยครับโอเค ไปเข้าสายหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะ ทางไหนวะนี่ไงทางนี้โอเค ตรงนี้หรือเปล่าครับ ไปฮะนี่ไงวิชาพละจริงด้วยครับ เอาละไอ้พวกอ่อนแอได้เวลาแสดงผลงานกันแล้วนะ
Contact between you and your opponent. Don't any of you enjoy
โอ้อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยวิชาการต่อสู้เหรอ เดี๋ยวพวกมวยปั้มอะไรงี้ป่าวะแล้วถ้าเราเรียนจาก ที่นี่เราจะได้โอ้เราจะได้ท่าการต่อสู้ใหม่ด้วย โอเคได้เลยนี่กด X ครั้งถ้าจับแล้วก็กด X ครั้งจะเป็นการ headbutt นี่เป็นไงล่ะแล้วก็3ทิศ1 2กดครั้งอุ๊ยเดี๋ยว1 2 3โอ้ยอย่างงี้นี่เองโอเค มา1 2 3โอเคท่านเจ๋งมากฮอปกินส์โอเคขอบคุณครับจารย์ ต่อยแล้วก็ชาร์จตีเข่าอ๋อท่านี้ปลดล็อกแล้วครับผม โอเคมาเราต้องจัดการไอ้หมอนี่จัดการไอ้หมอนี่มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอเคออกนอกสนามไปเลย ไม่แล้วดิฮอปกินโอ้ รู้สึกว่าการเรียนนี่จะทำให้เราปลดล็อก skill นะครับผม
I said I'd do it.
โอเคเรียนเสร็จแล้วไปทำภารกิจต่อ <laughs> ขออีกสักภารกิจหนึ่งแล้วกันนะแล้วค่อยมาจบ part กันนะครับผมไปแล้ว โอเควิ่งไปวิ่งไป ตุ๊ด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 เฮ้ยจานครับสวัสดีครับ
All right.
สวัสดีจานนะครับผมโอเคแต่จานบอกว่าหุบปากไปไอ้เปรต <laughs> โอเคครับได้เลยครับจาน โอเค อ๋อมี quest ในหอชายงั้นเราไปทำ quest ในหอชายก่อนก็แล้วกันนะ หอชายหอชายหอชายไป บอยดรอม อุ๊ย อะไรอะ บางครั้งผู้คนก็อยากจะได้ความช่วยเหลือจากเราเขาจะมาพร้อมกับลูกศรสีน้ำเงินแล้วก็รูปกากบาทอยู่ในเรดาร์ โอเค ว่าไงพีท อยากให้ช่วยอะไร หรือ
So listen, I really need your help.
โอเคฟังนะฉันต้องการความช่วยเหลือจากนายมากๆเลยไหน กด A เพื่อรับ quest นะครับผมอุ้ยให้ของมา ให้ของไปทำไม เอาของของปีเตอร์ไปให้กับบีทริส์บี บีไทรส์ต้องเอาของของพีทไปให้คนที่ชื่อว่าบีทริส์ครับผม ใครว่าบีทริส์บีทริส์บีทริส์เอ้าอยู่ทางนี้ โอ้โหหอหญิงเหรอ พีทมึงจีบสาวเหรออุ้ยนี่ไงใช่ปะใช่คนนี้ปะ อุ้ยใช่เลยนี่ไงโอ้โหพีทจีบสาวเว้ย เจ๋งไปเลยเดี๋ยว
There we go.
ถ้าจีบสาวแล้วทำไมถึงให้ตังค์ล่ะ <laughs> นี่จีบสาวหรือว่าเจ๊เขาสั่งของออนไลน์แล้วให้พีทมาส่งให้วะเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ยมึงแกล้งคนมึงแกล้งคนมึงมาเจอกูดิมา ถ้ามึงแกล้งคนมึงมาเจอกูอุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันพวกนักกีฬานี่หว่า อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตกูเพิ่งเรียนมาจากอาจารย์ อุ้ย มีใครไปจุดประทัดปะเนี่ยโอ้ยหมอบทั้งคู่เลยว่าต้องฟัก อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตไอ้พวกนี้มันเป็นพวกนักกีฬานะครับมันค่อนข้างเก่งเลยโอเค กูจะฟาดมันด้วยขวดยามานี่ดินี่ดิพวกนักกีฬาเหรอฮะกลับบ้านไปดูนมแม่งไป นี่จับมือดีกันดีกว่านี่บีบแขนบีบ ไปไหนก็ไปเลยไอ้พวกนักกีฬา วิ่งหนีไปเลย เฮ้ย แม่งเอ้ยโอเค ทำ quest ในหอชายกันต่อครับอีกสัก quest หนึ่งนะฮะ
I can't believe anyone likes condiments.
quest ที่ชื่อว่า quest ปกป้องบักกี้นะครับ
Sorry.
ขอโทษทีนะโทษที นะพีตี้
Sorry about that. Out.
เอ้ยพอเถอะนะแกรี่ กูดูทีวีอยู่เนี่ย
Ah, swim team.
อ๋อ ใช่เลยว่ายน้ำ น่าสนใจดีนี่
Intellectual stuff.
แล้ว บอกมาทีดิพี่ดี้
So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes?
นายเนี่ย ชอบดูผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำเลยป่ะฮะมันทำให้นายรู้สึกแบบ
Does that fuel your filthy little fantasy?
ว่า รู้สึกแปลกๆในร่างกายบ้างไหมโอ้ย
Gary, just get out of the way. Oh, Miriam, show me your breaststroke again.
พระเจ้าช่วย ว่ายน้ำให้ ฉันดูอีกทีสิ
Or,
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ห รือ ว่า
wait, do you like the boys on the team?
นาย ชอบผู้ชาย มากกว่าเอ้ยพอเถอะนะแกรี่
Yeah, right, Gary. Which is it, Petey? I see you guys are getting along as usual.
นี่พวกแกนี่แกล้งกันเป็น เรื่องปกติเลยนะ
I'm just
ฉันแค่พยายามสอน มันนะให้มัน
toughing him up.
โตเป็น
Turning him into a man or a woman or
ผู้ชายหรือผู้หญิงหรืออะไรสักอย่าง
something.
เฮ้ยจิมมี่ว่าไงพี่ดี้อ๋อไงไอเยี่ยวแตก
Hey, Jimmy. Hey, Petey. Ah, good to see you.
ยินดีที่ได้ เจอนะฟังนะจิมมี่ฉันอยากให้นายช่วย
Listen, Jimmy, I need a favor.
นะ
Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects.
บักกี้เนี่ ยไปที่ช็อป ของเด็กช่างแล้วก็ยังไม่ กลับมาเลยฉันคิดว่า
He hasn't come back yet.
เขากำลังมีปัญหา
I think he might be in trouble.
นะได้โปรดเถอะนะ
Please? Why don't you go yourself?
แล้วทำไมไม่ไปเองอะ
I've got homework.
ฉันมีการบ้านน่ะ โอเคฉันกลัวเข้าใจไหมและฉันก็กลัวจะเยี่ยวแตกฉันคิดว่า
Okay, I'm frightened. And I've got a weak bladder.
พวกอันธพาลน่าจะกำลังแกล้งเขาอยู่อะได้โปรดนะเดี๋ยวฉันจะ
I think the bullies might have gotten him. Please, I'll pay. I say do it.
จ่ายฉันว่าทำ เถอะเพื่อน
It's a good chance to show Russell who's in charge around.
นี่น่าจะเป็น โอกาสดีที่จะ แสดงให้รัสเซลเห็นแล้วนะ
Now run along, pea stain, before you mark the carpet.
เอาไปได้แล้ว ไอ้เยี่ยว แตก เดี๋ยวแกก็เยี่ยวใส่พรมหมดหรอก
Yes.
ใช่
We've got to take care of Russell and his boys.
เราจะต้องจัดการรัสเซลแล้วก็เด็กๆของมัน
Then, after that,
แล้วก็จะคุมโซนนี้ได้และไม่นานโรงเรียนนี้จะเป็นของพวกเราฉันไม่ได้อยากได้โรงเรียนนะ
take care of all the other cliques. Soon this school ours. I don't want the school. Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it.
แต่กูอยาก ได้นี่เพื่อนฉะนั้นก็ไปทำ
Now go help that dork.
quest ซะเข้าใจไหม
And what are you gonna do?
แล้วแกจะทำอะไร
I've got planning to do.
ฉันมีแผนที่จะต้องวางแผนน่ะนะ
Knock it off.
<laughs> แผนของมึงคือการมาแกล้งพีทเล่นเนี่ยนะ ไอ้เปรตเอ้ยแกรี่มันอยากจะคุมโรงเรียนนักหนีนักหนาเลยเว้ยแต่ว่า ฉันไม่ได้อยากจะคุมโรงเรียนนี่หว่าแม่งเอ้ยเอากูไปรวมหัวในแผนชั่วร้ายอะไรของมึงเนี่ย โอเคไป เราต้องไปหาบักกี้ครับ บักกี้อยู่ไหนวะบักกี้แต่ตอนนี้เลือดบักกี้มัน เดี๋ยวทำไมเลือดมันลดลงเรื่อยๆวะเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วมันอยู่ในไหนอะ เขาบอกว่าอยู่ใน auto shop มันอยู่ใน อู่ซ่อมรถ อยู่ใน shop นะครับโอเคไหน เอานั่นไงบักกี้เดี๋ยวก่อนมึงมาต่อยกูดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมันเตะไข่อ๋อ ยังไม่รู้วิชานั้นเดี๋ยวก็อัปเปอร์คัต มานี่
It's the
แกล้งอะไรบักกี้เฮ้แกล้งอะไรบักกี้นี่บิดแขนบิดแขน ไปเล่นที่อื่นไปบักกี้ บักกี้โอ้โหแม่งโดนไม้เบสบอลฟาดโอ้ยเดี๋ยวโอ้โทษทีบักกี้ โอ้ยโทษบักกี้ล็อกผิดตัว แม่งเอ้ยต่อยบักกี้แว่นหลุดเลยมานี่ดิมึงเล่นอะไรฮะเล่นอะไรไม้เบสบอลเนี่ยไม่ต้องเล่นเข้าใจไหมบิดแขนแม่งเลย
Don't cross me now.
เอาไม้มานี่ ให้ตายสิไม่รู้เรื่องเลยโทษทีนะบักกี้ แว่นหายไปไหนแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะพานายไปส่งโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยอย่ามาขวางทางคนจะทำภารกิจเข้าใจไหมโอ้โหต่อยไม้แตก ต่อยไม้แตกเดี๋ยวก่อนโอ้ยเดี๋ยว มานี่ดิอัปเปอร์คัตโอ้โหแม่ง อัปเปอร์คัต เดี๋ยวก่อนกูได้วิชานี้มาจากวิชาเรียนพละจับต่อยต่อย ตีเข่าโอ้โหสุดเท่ โอเคตรงนี้ใช่ไหม เปิด โอเค โอ้ไปกันแล้วบักกี้วิ่งหนีกันดีกว่าบักกี้เดี๋ยวก่อนขอไปเป็นบอลไปด้วยเผื่อเจอตีน ไป
Better look out.
โอ้โหนี่ไง มึงจะฟาดใครมึงจะฟาดใครมึงจะฟาดใครฮะไอ้ โอ้เดี๋ยว
Don't lie there and cry like a girl.
มานี่ดิ จับ ต่อยต่อยตีเข่าฮึบ headbutt ไปหนึ่งทีเตะด้วยกูเตะซ้ำกูเตะซ้ำ โอเคบักกี้ไปเร็ว ไปจากที่นี่บักกี้ ไปเร็ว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  ปะโถเว้ยเบาๆเสียงหน่อยสิ เอาเดี๋ยวอุ้ยลุง โอ
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus.
้ รู้สึกดีนะที่มีลุงอยู่ด้วยเนี่ย
Thanks, Timmy.
เฮ้ย
That's great.
<gasps>
Here, take this.
โอ้ เยี่ยมเลยไหนเล่นยังไง <laughs> ดีนะเนี่ยที่ทำภารกิจมาจนถึงตอนนี้กด A เพื่อสไลด์นะผมกด B เพื่อกระโดดโอ้โห เดี๋ยวกระโดดอ่ะโอ้
Break every bone in your
<laughs> โทษทียังไม่ชินอ่ะยังไม่ชิน กระโดด อุ้ยเอาจานขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ <laughs> กับหอก็ได้กับหอนอนดีกว่าครับแล้วเดี๋ยว เรามาต่อกันใน part อุ้ย เรามาต่อกันใน part หน้านะผมว่าจะเป็นยังไงต่อไปโอเคไป ได้สเก็ตบอร์ดมาแล้ว ทีนี้เราก็เดินไปไหนมาไหนได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคขอผสมสารเคมีก่อน ประทัดหมดแล้วนะครับ มา เอาละกด save อย่า save เลย โอเคไว้เจอกันใน part หน้าครับบ๊ายบาย